ขอบคุณจ้าคือฟ้อ,องห้าสิบบาทนี่นะ รดีคฟองเอาอันนั้นไหมอืมได้ได้งั้นหนูเอาหนึ่งถุงค่ะเอา<ช>อเลยด้วยโอ,อ้ยให้เยอะจังเลยอะ่ะพี่คะขายแบบนี้พี่ไม่ขาดทุนหรอคะไม่หรอกจก้ะนี่จ้ะกินให้อร่อยนะขอบคุณค่ะยี่สิบ<ช>บาทใช่ไหมคะใช่จ้ะไว้มาอุ่นหนุนใหม่นะค่ะ อะไรกันพี่เฟิร์นเห็นหน้าผมทำเหมือนเห็นผีนี่พี่เฟิร์นผมขอยืมตังค์สักสามพันไดไหมนี่แกเพิ่งยืมเงินฉันไปไม่ใช่เหรอทำไมไม่ไปหางานทำบ้างเอา้าก็ผมเรียนไม่จบนี่พี่พี่จะให้ผมไปทำงานอะไรเรียนไม่จบก็ไปเรียนต่อกศนสิดันมาหาเมียเป็นไงล่ะโอ้ยพี่อย่าบ่นหน่อยนะพี่ไม่ใช่แม่ผมนะ ผมจะทำอะไรมันก็เรื่องของผมผมยอมไปตายเอาดาบหน้าก็ได้เอางี้แกมาขายข้าวแกงที่ร้านนี้ล้วกันเดี๋ยวพี่จะไปเปิดสาขาที่อื่นพี่ขายแค่สิบบาทมันจะไปรวยได้ยังไงล่ะเราไม่ได้ต้องการรวยเราต้องก,การทออยู่พอกินโอ้ยถ้าไม่รวยผมไม่ขายหรอกตามใจแกลวกันแต่ฉันจะไม่ให้แกยืมเงินสักบาทฮะพี่เฟินขายเถอเดี๋ยวไม่มีอะไรกิน ก็ได้ดีมากดีทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยโอ้ยทำๆไปเถอะหนะได้เงินก็มีชีวิตเฉียดอ่ะก็เหมือนกันเลยเอาเลยดีจ้ะแม่ค้าคนเก่าไปไหนแล้วหรอคะไม่อยู่แล้วเธอเป็นญาติกับแม่ค้าเหรอโอ้ยจะเป็นญาติหรือไม่เป็นญาติจะเป็น ส่วนไหนของเธอนี่ยปากเนาะปากถ้าไม่เห็นว่าลาน,นี้ถูกฉันไม่ซื้อหรอกนะไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อฉันไม่งออยู่แล้วดูซิว่าจะมีร้านอื่นขายถูกแบบน,นี้ไหมขายก็ยิ่งไม่ได้กําไรอยู่แหละยังต้องมานั่งปั้นหน้ายิ้มให้พวกไม่มีปัญญาซื้อของแพงอีกสรุปจะเอาไม่เอาครับเอาก็ได้เอาอะไรฮัลโหลแล้วกันแค่นั้นเลย อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้วมีอะไรต้าก็ฝนมันตกกัะสิกับข้าวฉันก็ทําเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วอะถ,ถ้าขายไม่หมดต้องบูดเหลือทิ้งแน่ๆเลยอะเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นราคาสักทีนะร้านอื่นเขาขายกันแพงกว่านี้เยอะแบบนี้ขายไปยังไงก็ไม่ได้กำไรอยู่ดีอะอเขาพี่เฟิร์นนะสิเขาสั่งไว้จะไปกลัวพี่เฟิร์นทาไมเขาไม่ใช่แม่เธอนะโอ้ยก็ดุเหมือนกันนะสิ ท่านไม่อยากไปมีเรื่องกับเขาอ่ะเอ๊ะถ้าเราเพิ่มราคาไม่ได้ทำไมเราไม่ลดต้นทุนละ่ะยังไงอะ่ะกับข้าวพวกนี้เราขายไม่หมดมันเสียเราก็ต้องทิ้งเราก็เอาของเก่าผสมกับของใหม่แค่นี้ก็ลดต้นทุนได้แล้วอืมจริงด้วยอืมมันต้องอย่างนี้ เสียของหมดนี่ลูกค้ากินไปจะไม่ท้องเสียหรอวะไม่หรอกนะมันโดนความร้อนที่กินได้ปกติแล้วผักยินดีอยู่เลย ยวันผักนี่มันทิ้งไปแล้วมันใช้ได้นะจะตีเหรอวะอืมแบบนี้แหละถึงจะคุ้มแบบเนี้ยขายห้าบาทอะ่ะก็คุ้มจ้าอริจ้า เอาพะโลทานนี่สองจานค่ะได้ได้ไปนั่งรอข้างในจ้ะมาแล้วจ้ะคุณค่ะหูน่ากินเลยออเอ๊ะทำไมกลิ่นมันแปลกอะ น่าดิเหมือนบูดเลยอ่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละเมื่อวานฝนมาตกกินกินไปเหอะไม่บูดหรอกอจมูกเพี้ยนก้วมังพวกนี้ยหืไหนบอกไม่บูดไงอีจะอ้วกอ่ะ,ะนี่มะเอาแกงบูดมาขายแบบนี้ได้ยังไงอ่ะหืมเทออกมาแล้วฟองฟัดกินเหม็นหึงไปหมดเลย ให้มันจับพวกเธอให้หมดเลยเกิดอะไรขึ้น่ะมีอะไรกันหรอคะก็ล้านคุณนะสิเอาของคุณมาขายให้ลูกค้าถึงจะขายแค่สิบบาทแต่ก็ไม่ควรทาแบบนี้นะคะใช่ค่ะถ้าคนกินไปแล้วเข้าโรงพยาบาลจะทำยังไงคะทาไมพวกเธอถึงทาแบบนี้เอผมขอโทษครับพี่เฟิร์นเฟิร์นขอโทษแทนลูกน้องเฟิร์นด้วยนะคะเดี๋ยวเฟิร์นจะชดใช้ค่าเสียหายแล้วก็ค่าพยาบาลทั้งหมดให้นะคะก็ได้ข่าวหลัง คุณโดนฟ้องแม่ขอโทษอีกครั้งนะคะวันจะไม่ให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกกีตาฉันขอสั่งให้แกเลิกคบกับวันบีเฟิร์นทำไมผมต้องเลิกด้วยอะน่าสิมันไม่เกี่ยวกันนะคะทำไมต้องมาพานด้วยคะถ้าแกไม่เลิกแกเจอดีแน่ตาไม่ได้นะออก็ได้ครับวันเราขอโทษนะ พี variance, ่ขอโทษนะข้าวหลังผมจะไม่ทำอีกแล้วครับขอโทษนะครับขอโทษจริงๆนะครับ